ดูครับบรรยากาศวันนี้ครับ นี่ครับไม้ที่ขนขึ้นมาเมื่อกี้นี่ครับเหนื่อยกันเลยทีเดียวนะครับวันนี้ ไม่ใช่ธรรมดาครับ หา ผ่านไปครับวันนี้ คนแต่ละท่าน ครับบรรยากาศ ลงแหวันนี้ เอาไอ้ทีเช่นั่นนะบ้วนเลยนั่น บุ้ยเลยนั่น ทางนี้ที่นางเศร้าเมื่อยถ่ายซะกัน เขายังออกกัน เอาเขาออกเมีย พุ่นพุ่นไทย <laughs> เออได้การเลย ของไง เอาเขาก็หอบขึ้นเบิดแล้วขึ้นหลายคือเก่าหัน สิได้หอบไม่อีกเด้อเนาะ ไปครับทำการครับทีนี้ ไป ปิ้งปลาครับปิ้งปลา สามคนก็ไม่ได้กินเยอะแยะมากมายครับเอาแค่นี้แล้วครับเนี่ย พอได้กินแบบแซ่บๆกันครับ อากาศ ตอนนี้ก็จะประมาณบ่าย บ่อนบ่ายสองหรือเปล่านี่ หรือบ่ายสามแล้ว มือนี้มือนี้มือนี้ลีลาหลายมันบ่ พ่อปลาไง มีคนหนีบ่มีคนเตียง หิวข้าวก็บ่ยอม บ่ เป็นสั้นติ เอาไม่แรกเอาไปวางไว้ซะกัน
มาแล้วครับไม้แรกครับไม้แรก
<laughs> สี่คนลอยไม่แรกจัดไปครับแซ่บๆอู้ไข่ไหม ไข่ไข่ไข่ปลาไข่ครับ ครับ เขาก่อนโว้ยมารับโทรศัพท์
อืม
<laughs> อ่านะครับมีคนโทรเข้าครับมีคนโทรเข้ามาครับแซ่บๆครับ ไอ้บรรยากาศบ้านๆริมห้วยกันเลยครับ
อืม
เห็นป่าไม่ป่าในป่า <laughs>
อืม
อ๋อแต่แสบแม่งเนาะอื
อืม
มอืม
อืมนั่น
มันมีแนวรวบหัวเนาะเขาติดมือแต่เนาะมันนี่เนาะ
ดูที่แบบ
ปลาปลามันดีเนาะ
อืม
แต่ว่าขมดีแท้ๆได้ท่านบาทนี่
อ้าว
อืม
ฮะ
หอน
อืม
อืมเอาไป
สมัครครับ
แต่ว่าเขามาทางพีดีเนาะวิเฟยเห็นเขาเนาะ
มิตรี
อืม แต่ว่าก็อันตรายเสียวครับ
ส้มผักเสี้ยน
แต่บ่มีคนเห็นทง
เปลี่ยน
มันไปใส่ซะบ่
อยู่
ฟังอันนี้บ่มีคนเลยมันเป็นหน้าทงเดียวเนาะ
อืมฟังน้องหวานเห็นเนาะ
แล้วก็บ่มี บ่มีคนผ่าน
อืม ฮะ
เจียงรถอย่างนี้ได้ฟังน้ำบุญเนี่ย
มาเนาะ
หน้าบ่มีลบเจียงรถ
คักบักคักซุ่มไรด่างมาหอดทหารน่ะ หอดบ้างคุกงาน มาพี่มันบ่อยากมา
มาเขาอยู่มาอยู่
บ่
มาบอกก่อนมาอยู่แม่นบ่
อืม อืม
หายปลาไข่บอกว่าไงน่ะ โอ้สุดยอดเลยปลาไข่
ใช่ใช่
ฝ่าห้อง
แซ่บๆพี่น้องเอ้ย
ฝ่าห้องฝ่าห้องใครเลย
ฟ้าห้อง
อืม
ปนมืดครึ้ม
อืม
ปลาไข่
อืม มันคือมาปลาใครก็ อืม อืม มันตกมาอยู่ มันใคร
ตกแท้แต่ว่ามันบ่ตกบ้านเฮาซื่อดอก หม้องอื่นเขาตกกันแซวซะ
เนาะ
ว่านหมู่ก่อนคือว่าบ้านหนองหว้าไอ้โพธิ์ทองตกกันเพิ่มแต่
อยู่ผู้ฟัง
อืม เบิ่ง
บ่เฮ็ดอีออกคือบ่เก็บเฮ็ดซะบ้าง
ตกแห้งทำอยู่แล้ว
แล้วเขาว่าแห้งเติบเลย
อืมว่าใครไม่เจอ
เฮ็ดพอเกิดเรื่อยกันตกก็ได้
มึงบ่ตายมึงอยู่ตัวขั้วจิต
ครับครับครับไปแล้วครับไปเนี่ย หิวแล้วครับหิวหิวหิว วันนี้มาสรุปความหมานกันครับความหมานครับ ไอช่อนมาสองตัวนะครับ อ่า ปลาตอง ก็สองตัวนะครับ นี่ครับปลาตองนะครับ ปลากด นะครับปลากด นอกนั้นก็เป็นปลาขาว ครับแล้วก็กระสูบนะครับ กระสูบ น่าจะสองตัวอยู่นะครับ อ่า อุ้ย ครับ ถือว่า พอได้อยู่ได้กินกันเลยครับวันนี้นะครับ ความหมานวันนี้นะครับ มา สุดยอดนะครับวันนี้ ปลาตอง ปลาตรองครับไม่ใช่ตองกายนะครับไม่เป็นตาตองนะครับเนี่ย ครับ ช่อนก็สองตัวแต่ตัวนี้ ตายไปแล้วมั้งเนี่ยครับ ครับตอง ช่อนนะครับ ถือว่าพอได้อยู่ปลาได้กินครับ ปลาอีไทยก็มีแต่ตัวสวยๆนะครับ ครับ ปลาอีไทย ครับ ตัวสวยๆ ก็ถือว่าพออยู่พอกินครับวันนี้หมานหมานกันเลยทีเดียวนะครับ อืม เออ หมอช้างเหยียบก็ ประกาศก็ตัวสวยนะครับวันนี้ ถือว่าหมานเลยครับวันนี้นะครับหมานหมานกันเลยทีเดียวนะครับ วันนี้นะครับ อ่าครับขอบคุณมากๆครับ <laughs> กับความหมานในวันนี้นะครับผมบ๊ายบาย ขอบคุณที่เข้ามาชมเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกริ่ง <laughs> แล้วก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ